เป็นวัดร้างโบราณ สืบสาน 2524 พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผันผ่าน 131 ปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง ก็ได้มาพบปะกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ก็ตรงกับเดือน 6 เหนือ เดือน 4 ใต้ ขึ้น 5 ค่ำ ญาติโยม ถ้าวันนี้ก็วันภาษาฝรั่งก็บอกว่าเป็นเดือน February 2023 23 ตรงกับ 24 Friday วันนี้ <laughs> Friday นี่มันเป็นวันศุกร์ 24 20 ก็ 20 4 ก็ 4 เนาะ 24 Friday February 2023 ก็เป็นวันของฝรั่งด้วย ของไทยด้วย เราก็จะได้ฮู้ได้ทราบ อากาศท้องถิ่น วันนี้ญาติโยมหนาวลงมานะ จะมีความเหน็บความหนาว แต่ว่ามีแสงพระอาทิตย์แสดส่องเข้ามาแล้ว ตอนนี้ ก่อนโบราณเปิ้นก็บอกว่าตอนเจ๊านี่ เฮาจะไปเซาะหาคนเฒ่าก็เซาะตี้แดดอุ่นว่านะ แดดอุ่นตึงนั่งกะงกกะงัก ผิงแดดอุ่นฮางมือ ดังไฟกั๋น แต่ปัจจุบันนี้ก็บ่ค่อยจะมีละ เพราะว่าแต่ก่อนโบราณนี่เสื้อผ้าอาภรณ์ของเฮานี่บ่ค่อยกุ้ม ญาติโยม มันหายาก แต่ปัจจุบันนี่ โอ้ เกินกว่าก๋านใจ๊ ผ้าตุ้มก็มี เตี่ยวใน เตี่ยวอุ่น เตี่ยวหยังซ้อนกั๋นนัก แล้วก็เลยบ่ต้องไปผิงไฟ ไปตากแดดละ ร่างกายเฮาก็จะได้เคลื่อนไหว คำว่าเคลื่อนไหวนั่นก็คือเอ็กเซอร์ไซส์ ออกกำลังกาย เดินไปเดินมา เก็บกวาดเศษขยะ เข้าถางหน้าบ้านหน้าจอง ฮิมฮั้วฮิมฮาว โบราณเปิ้นก็บอกว่า แม่ญิงตื่นขึ้นมาผ่อสี่แจ่งบ้าน ผ่อสี่แจ่งเฮือน โทษ ผ่อสี่แจ่งเฮือน ป้อจายตื่นขึ้นมาผ่อสี่แจ่งบ้าน แม่ญิงตื่นขึ้นมาผ่อสี่แจ่งเฮือนจะใด หลังจากเฮานึ่งข้าวเป่าไฟ ไขขันข้าว ไขข้าวยังบ่ตันสุกเตื้อ เฮาก็เอามือเอายูน่ะ ยูไปกวาดเตียว ต๋ามจ๊อก ต๋ามฮิม ต๋ามห้อง ต๋ามโถงต่างๆ ก็เลยว่า กวาดเตียวแล้วก็เอาไม้ก๊อบ หรือว่าเอาไม้มา เอาเศษผ้าเศษหยังมาปั้นๆ ก็จุบน้ำถูไปถูมา เนี่ยผ่อสี่แจ่งเฮือน ป้อจายตื่นขึ้นมาก็ไปผ่อสี่แจ่งบ้าน จะไปผ่ออื้อไปแจ่นะ คือไปเตียวไปกวาด จบ อันใดตี้มันรกรุงรัง เป๋นเศษขยะ เศษหญ้า เศษก๋ง กั๋วไฟไหม้ใต้รามเนี่ย เฮาก็จาก จาก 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 โซะ โซะ แล้วก็ถมนะ เอาดินเข้าถมไว้ มันเป๋นปุ๋ย แล้วเปิ้นก็บ่หื้อเผา ญาติโยม บ่ใจ้ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บ ป้อจายออกก๋ำลังไก่ โอ้ ออกก๋ำลังไก่ เอาไก่ออกก๋ำลัง <laughs> บ่ได้ก๋านเนี่ยเนาะ ออกก๋ำลังไก่ ญาติโยม ก๋านงานตี้ออกเนี่ยคือก๋านเคลื่อนไหวเนี่ย หื้อได้ตวย ได้ตวย ได้ตวยประโยชน์ ตังบ้านตังจอง ตังในบ้านในจอง หรือตี้เฮาทำเนี่ย หื้อได้ประโยชน์ อย่างญาติโยมไปกาดไปลีเนี่ย บางคนก็เตียวไปกาดไปลี กาดเป๋นตี้ประชุมชุมนุมกั๋น ตังเครื่องกิ๋นครัวใจ๊ <laughs> บางคนบ่ได้หยัง ญาติโยมไปกาดนี่ก็ไปแอ่ว ไปแอ่ว ไปเพลิดเพลิน เปิ้นขายนั่นขายนี่ ได้ไปฟังเสียงคนนั่นเสียงคนนี้ บางทีก็เสียงมันจะเกิดตี้กาดเนี่ยนะ เสียงเล่า เสียงลือ เสียงเล่าขาน ว่าคนนั่นคนนี้ เหตุก๋ารณ์ต่างๆ มันจะเกิดตี้กาด เฮาก็ไปฟังเอา บางคนนี่ไปเซาะเอาลูก เซาะข่าว เซาะข่าวเพื่อจะมาอู้มาสาธยายต่อ มันมีตี้กาดตี้ลีเนี่ย เป๋นตี้ม่วนตี้งันกั๋น แล้วแต่ญาติโยมนะ แต่ว่าเฮาทำอะหยังนี่จะไปหื้อมันเดือดร้อนตั๋วเองและคนอื่นนะ ทำอย่างจะไปหื้อมันเดือดร้อนตั๋วเองและคนอื่น อันนี้ก็รักษาตี๋นมือสบปากของเฮาหื้อดี วันนี้วันตี้ 24 แต่ว่าวันตี้ 23 นี่ เฮาได้ก๋ำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นไปไหว้สา องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สร้างเป๋นพระเจ้าองค์ใหญ่ เรียกว่าพระพุทธฤทธานุภาพ ประทานพรฝาก ตี้บนวัดพระธาตุม่อนปิ่น วัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์โพธาราม อยู่ในเขตตำบลโป่งน้ำร้อน ว่านี่จื้นอกจื้นใจ๋ญาติโยม ตี้มีศรัทธาหลิ่งลู่กั๋นไป ได้ไปร่วมทำบุญสุนตาน ได้ไปไห้ไปฮอมกั๋นสังฆทานและตั้งโรงทาน แล้วก็ได้ถวายพุ่มดอกไม้ พุ่มดอกไม้นี่ก็สวยสดงดงาม แต่ละท่าน แต่ละท้องถิ่น แต่ละบุคคลนี่ก็ได้ถวาย ถวาย แต่ว่านี่ก็หลวงพ่อก็ถวายไปสองพุ่ม พุ่มนึ่งก็คือก๋านประดิษฐ์ประดอย ก๋านตกแต่ง ก๋านตกแต่งของคณะชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ อันมีแม่ทองดี ได้เป๋นเก๊าเป๋นประธาน แม่จงดี เชื้อกันทา พุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่ นึ่งพุ่ม แล้วก็แหมพุ่มนึ่งก็คือคุณน้องผ่องเขา พร้อมด้วยผู้ประจ๋ำอยู่ตี้วัดได้แป๋งไปถวาย หลวงพ่อก็เป๋นคนยกประเคน ยกประเคนองค์พระใหญ่ และนอกจากนั้นก็มีหน่วยงาน องค์การบริหารส่วนตำบลหมู่บ้านต่างๆ ในเขต ตำบลโป่งน้ำร้อนแต่ละพุ่มละพุ่ม นอกจากนั้นก็เป็นพุ่มของเอกชน ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาแฝงพุ่มดอกไม้สวยจดงดงาม ได้ถวายองค์พระใหญ่ ก็บรรยากาศตะวานี่โอ้ชื่นมื่น ชื่นอกชื่นใจ หลังจากที่ได้ รับศีลสมาทานศีลถวายพุ่มดอกไม้เรียบร้อยแล้ว ก็มีการแสดงฟ้อนรำวัฒนธรรม โดยคณะจ้างฟ้อน ของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวา เพิ่นจะฟ้อน สรรเสริญพระเจ้าฝางพระนางสามผิวน้ำบ่อสวาวัดพระบาทอุดม และสรรเสริญพี่น้อง ชาวอำเภอฝางแม่อายชัยปราการ ที่มีความสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จ้างฟ้อนของวัดพระบาทอุดมจบลงไป แล้วก็เป็นคณะจ้างฟ้อนไทยใหญ่ ของญาติโยมศรัทธาบ้านหัวฝายนี่ก็เข้ากับจังหวะจากโกนดีนะ ที่โมทนาสาธุเปิ้นเปิดเพลงไตร เปิดเพลงไตรเพลงไตรใหญ่ ก็ฟ้อนไปตามจังหวะ เต้นไปมือแกว่งไปยังไป จบ ญาติโยมจบลงก็เป็นที่ สรรเสริญเป็นที่ได้บุญได้กุศลที่เอาไปฟ้อน เพื่อถวายองค์พระใหญ่ถวายเทพเทพาอารักษ์ ที่บนทีนี้คลึกครื้นญาติโยมนะ หลังจากนั้นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็มีการเจริญพุทธมนต์ โดยการนำของหลวงพ่อท่านพระครูอดุลธรรมโสภิต รองเจ้าคณะอำเภอฝางวัดปทุมวาส หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่อายหลวงพ่อท่านพระครูวิธานธรรมโสพล แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณราช กิตติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุเชิมพระเกียรติและก็หลวงพ่อพระครูวิจิตรคัมภีรธรรม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชัยปราการสี่รูปนี่นั่งแถวหน้าเนาะ เจริญพุทธมนต์เสกน้ำเข้าบินส้มปล่อยพร้อมด้วยคณะสงฆ์หัววัด ประมาณ37หัววัดญาติโยม ได้ถวายสังฆทานเป็นที่เรียบร้อย ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้รับเป็นเจ้าภาพสังฆทาน ได้ประเคนเรียบร้อย แล้วก็รับพรรับหยังก็ลงไปฉันเพล ญาติโยมก็แจกข้าวกล่อง แจกข้าวหมี่ ข้าวกล่องนี่ก็มีของวัดพระบาทอุดม นี่ก็ผัดกะเพราเนาะ 100 กว่ากล่อง แล้วก็วัดเทพอำนวย ก็ได้ผัดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวผัด 100 กว่ากล่อง แล้วก็คุณกนกพิชชัยนา รัตนาพันธ์ ก็ได้ทำข้าวหมี่เกือบจะ 200 กล่อง ได้ไปเรียงรายถวาย ถวายตุ๊เจ้าพระสงฆ์ตลอดถึงขอบคุณกับคณะสวนส้มโดยการนำของสมชาย ไอ้โชค สุวรรณ ได้ทำก๋วยเตี๋ยวผัดไปประมาณ 20 กว่ากล่อง ถวายตุ๊เจ้าพระสงฆ์ ก็เป๋นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ฉันเพล ของกิ๋นก็พื้นเมืองญาติโยมนะ พื้นเมือง ตังหมู่ฝายนี่เปิ้นก็แก๋งผักเฮือด โอ้โห ผักเฮือดใส่หมู ร้อนๆ อร่อยนะญาติโยม แล้วก็แถมไปด้วยข้าวหนม ขนมจีน ขนมเส้นน้ำงิ้ว อู้ อร่อยอร่อย แต่ว่านี่ก็ต้องขอขอบคุณกับทุกภาคส่วนเด้อ แล้วก็ตังวัดใหม่มณฑาทิพย์ วัดใหม่มณฑาทิพย์ ก็มีท่านอาจารย์มหาสมชาติ พร้อมด้วยรักษาการเจ้าอาวาสวัดมณฑาทิพย์ พร้อมด้วยศรัทธา แล้วก็มีสามเณร สามเณรลักษณ์ ปัญโญนันท์ ก็ได้ไปร่วม เป็นตัวแทนของวัดมณฑาทิพย์ดอยหล่อ แต่ว่านี่ก็ไปร่วมถวายตานด้วยกั๋น โมทนาสาธุเน้อทุกท่าน อย่างอื่นก็ต้องขออภัยว่าบ่ได้ตั๊ก บ่ได้ตอย บ่ได้อู้จ๋าพบปะกั๋น ต้องขออภัยคนก็นักก็หลายเนาะ แต่ทุกท่านทุกคนก็ได้ไปทำบุญกั๋นอย่างพร้อมพรัก จึงขออนุโมทนาทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เจ้าคณะตำบลโป่งน้ำร้อน ได้เป๋นเจ้ากี้เจ้าก๋านกิจกรรมจัดแจงแต่งดา ตุ๊ปี้พัดวัดพระบาทอุดม พร้อมด้วยสามเณร แล้วก็ท่านพระครู ท่านพระอธิการสิทธิทาน ตุ๊ปี้บูม วัดชัยมงคลนี่ก็ได้ไปร่วมทำบุญทำตาน และก็ถวายตานยอดกั๋นแหม 10,000 บาทนะ วัดชัยมงคลเนี่ย ถวาย 10,000 บาท โมทนาสาธุ แต่วันตี้ 1 ตี้ 2 นี่เปิ้นก็จะมีงานเนอะ เป๋นงานปอยหลวงตี้วัดชัยมงคล แล้วก็วางศิลาฤกษ์ อันนี้ก็ขอขอบคุณโมทนาทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ วันนี้ได้มาปะมาปบกั๋นก็จะเอาเรื่องนามกถา นามกถาตี้ท่านเจ้าคุณทองดี สุรเดโช ราชบัณฑิต เปรียญธรรม 9 ประโยค เปิ้นได้เรียบเรียง ได้คิดค้นออกมาจากพระไตรปิฎก เล่มตี้ 15 หน้า 61 ในสังยุตตนิกายสกัตตวรรค ได้ตรัสเป๋นภาษาบาลีว่า นามัง สัพพัง อันทกวิ นามา ทิโย นะ วิชชติ มา นามัสสะ เอกะธัมมัสสุ สัพพะเววะ วสมันวะคู แปลเป๋นไทยได้ใจความว่า ชื่อย่อมครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าชื่อย่อมไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมะอย่างหนึ่งก็คือชื่อ ชื่อนี่นามะเนี่ย นามะแปลว่านาม ชื่อนี่สำคัญญาติโยมนะ วันตี้เฮาเกิดจากต๊องแม่ออกมาวันแรก เฮาก็ยังบ่มีจื้อเตื้อ ป้อแม่ก็เฮาเนี่ย ไปวันเกิดวันใด ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำ ตกฟากเวลาใดเนี่ย ไปตั้งจื้อ ตั้งจื้อก็ก้อยเรียกจื้อนั้นมา จ๋นติดปาก จ๋นจ๋ำได้ จ๋นจ๋ำได้ติดปาก ว่าจื้อเฮาจื้อนั้นจื้อนี้ แต่ก่อนนี้เปิ้นบ่มีอะหยังตี้จะสำคัญ ถ้าลูกคนเก๊าเป๋นแม่ญิง เปิ้นก็ใส่ว่าจื้อปี้เอ้ย ถ้าลูกคนเก๊าเป๋นป้อจายก็ว่าจื้ออ้าย อย่างหลวงพ่อเนี่ยจื้ออ้ายนะก่อนนะ เพราะว่าเป๋นคนเก๊าป้อจาย เป๋นคนเก๊าป้อจาย แต่เป๋นคนเก๊าแม่ญิงจื้อว่าปี้เอ้ย 7 ปี๋เปิ้นได้ต๋ายแล้ว เฮาก็บ่ได้หันเปิ้นเนาะ อันนี้เป๋นจื้อสำคัญ เฮาก็ติดจื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมีจื้อ ญาติโยมนะ มีจื้อ เพราะว่าสิ่งของตังหลายตังปวงตี้เฮาใจ๊นี่ จื้อบ่าเดี่ยวนี้ก็ลูกหลานเฮามักจะใส่จื้อไปตางฝรั่งฝรั่ง จื้อแก้ว จื้อคำ จื้อมี จื้อดำ อย่างนี้บ่ค่อยมีละ จื้อน้อง น้องแดน น้องนั้นน้องนี้ เมสซี่ เนี่ย <laughs> <laughs> ญาติโยมจื้อ แล้วก็กำลังจ๋ำได้นะ จ๋ำได้ แต่จื้อในสำมะโนครัวนี่ เฮาก็ต้องตั้งจื้อหื้อมันถูกต้อง จื้อนั่นจื้อนี่ แล้วก็นามสกุล และจื้อเล่น จื้อเล่นว่านิกเนม ภาษาฝรั่งว่านิกเนม จื้อเล่นเนี่ย เฮาก็เอามาตั้งกั๋น ตั้งกั๋น จื้อเฮาก็ติดอยู่ในจื้อนั่นน่ะ ถ้าใผมาด่ามาทอเฮาโขดเน่อ ถ้ามันตรงกับจื้อเฮานี่นะ <laughs> ญาติโยม จื้อนี่สำคัญจะไหน สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีจื้อ บ่มีเสียง บ่มีก๋านฮ้องกั๋น มันก็ฮ้อง ไอ้นี่ ไอ้นี่ อีนี่ อีนี่ มันบ่ใจ้ละนะ มันจะต้องมีจื้อ แต่ว่าเฮาจะไปอหังการมะมังการติดกับจื้อ ถ้าเปิ้นว่าเฮาจื้อนั่นจื้อนี่ โกรธเกลียดโมโห ขบเกี้ยวขบกางงัดงัดนี่ แสดงว่าเฮามีอหังการมะมังการติดต๋นติดตั๋ว ถือต๋นถือตั๋ว บ่ลดตั๋วยอมรับกับสภาพสิ่งแวดล้อม กับตี้เปิ้นเรียกเปิ้นขาน ญาติโยมนะ เพราะฉะนั้น จื้อของทุกท่านทุกคน ตั๋วต๋นคนเฮาก็เหมือนกั๋นหมด มีธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีใจ๋ตี้เป๋นความกึ๊ดความอ่าน เป๋นเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ทั้งหมดนะ บ่ว่าหญิงบ่ว่าชาย มีขันธ์ห้าเหมือนกั๋นหมด รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ตี้ได้สัมผัสกั๋น รูปก็คือธาตุสี่ นามก็คือเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จิตใจ๋ เหมือนกั๋นหมด <laughs> ญาติโยมนะ เหมือนกั๋นหมด บ่ว่าหญิง บ่ว่าชาย มีธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อยู่เหมือนกั๋นหมด แต่เฮาไปสมมุติติดกับจื้อนะ จะสำคัญต๋นตั๋ว ใผมาว่ามาด่ามาทอตรงกับตั๋วเฮา นามสกุลเฮานี่โขดเกลียดโมโห ฟ้องร้องกั๋นนะ ฟ้องร้องกั๋น ขึ้นโรงขึ้นศาล ปรับใหมกั๋น <laughs> ญาติโยม นี่เพียงแต่เพียงสมมุติเต้าอั้น ถ้าเฮาจะปฏิบัติอย่างใด แต่ว่าถ้าเปิ้นมาว่าเฮา ว่าจ้วงว่าจาบมาตรงกับเฮานี่ก็กึ๊ดก่อน กึ๊ดตั้งหลักพิจารณา มันจริงอย่างตี้เขาว่า ก็ยกมืออนุโมทนาขอบคุณเน่อ ตี้ว่าตี้มาเตื๋อน ตี้ว่ามาเตื๋อนจะได้ปรับปรุงตั๋วเองตั๋วเก่า ถ้ามันบ่แต๊บ่จริงก็โมทนาสาธุ อันนี้บ่แต๊เน่อ บ่จริงเน่อ ตี้ว่ากล่าวหื้อกั๋นเนี่ย เฮาก็บ่โขดบ่เกลียดอะ จะจริงก็ต๋าม จะบ่จริงก็ต๋าม ญาติโยม เพียงแต่มาตรงกับจื้อกับเสียงตี้เขาสมมุติตั้งหื้อเฮา นี่ต้องฝากไว้เป๋นข้อคิดหื้อแก่ญาติโยมสาธุชนในวันนี้โตย เอาละ วันนี้ได้มาปะมาปบกั๋นก็พอสมควรแก่เวลา ก็สรุปละญาติโยมนะ งานประเพณีสรงน้ำพระพุทธฤทธานุภาพประทานพรฝาก ถวายพุ่มดอกไม้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย วันพูกนี้เป๋นวันเสาร์เนอะ ญาติโยม วันเสาร์ก็ขึ้นวัดขึ้นวา มาไหว้พระสวดมนต์อู้จ๋าสนทนารับประทานอาหารกลางวันตวยกั๋น ทุกวันเสาร์ตี้สำนักปฏิบัติธรรมแหล่งตี้ 21 ของจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวา โอเพ่น โอเพ่นนี่แปลว่าเปิด เปิดกว้าง หื้อแก่ศรัทธาญาติโยมได้มากิ๋นมาตาน ได้มาไหว้มาสาสักการะบูชา โดยความพร้อมเพรียงกั๋นทุกวันเสาร์ 9 โมงถึง 11 โมงเกิ่งเด้ มาพร้อมกั๋น เอาละ วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็น ขอเจริญพร